สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมานำเสนอเป็นงานมีดเหล็กตลับลูกปืนนะคะ ทั้งสี่เล่มเลยนะคะ ราคาก็อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไซส์ สิบสอง นิ้วนะคะ ถึง สิบสาม นิ้วเลยนะ พี่ๆจ๋า เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ พี่ๆจ๋า เล่มแรกนะคะ ทรง จะเรียกว่าโบวี่ก็ได้หรือมงก็ได้นะคะ ทรงมันจะคล้ายๆกันนะคะ เล่มนี้ความกว้างอยู่ที่ สองนิ้วสองหุนนะคะ ยาว สิบสอง นิ้วสอง หุน สันหนาอยู่ที่ เจ็ด มิลนะคะ เล่มแรกนะคะ เดี๋ยวเทสคมก่อนเลยนะคะ นี่คมหวานๆเลยนะคะ พี่ๆจ๋า ตลับลูกปืนนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่สอง กว้าง สองนิ้วสองหุนยาว สิบสอง นิ้วสันหนา แปด มิลนะคะ ราคาเดียวกันค่ะ ทั้งชุดเลยนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ บาท เก็บปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ คมหวานๆเลยนะพี่จ๋า ตรงนี้ก็สวยนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่สาม กว้างสองนิ้วสามหุนยาว สิบสอง นิ้ว เจ็ดหุน สิบสอง นิ้วเจ็ดหุนสันหนา แปด มิลนะคะ โอ้ คมหวานมาก ลมดีมากเหมือนกันนะคะ เก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เล่มใหญ่ๆสันหนาๆน้ำหนักค่อนข้างดีเลยนะคะ ต่อไปค่ะเล่มที่สี่ กว้างสองนิ้วสองหุ่นยาว สิบสาม นิ้วสันหนา แปด มิลนะคะ ราคาก็ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะคะ พี่สาสันนี่มีสิทธิ์ถึงเก้ามิลเลยนะ เพราะว่าสันหนามากๆเลยนะคะ พี่ดูสันก่อน นี่สันหนา มากๆ ผู้ชายนะคะ ใช้งานหนักได้สบายมากเลยนะพี่พี่สารับประกันให้นะคะ มีรับการหลักการซื้อขายให้นะพี่พี่ ก็พี่ท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง หก สอง ห้า แอดไลน์ค้นหาได้ด้วยเบอร์โทรเลยนะคะ แล้วก็ Facebook มีดอาจารย์ปู่นะคะ ฝากเข้าไป add friend แล้วก็กด ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ พี่ๆจ๋า วันนี้นะคะน้องก็ต้องขอตัวลาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ